สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนเนี่ย ไปส่งน้องแพรวแล้วก็ แวะมากินก๋วยเตี๋ยวขาหมูร้านเดิมอยู่ตรงซอยนกเขา เอาง่ายๆเลยหาง่ายๆตรงแหละโรงแรมเอ็มโบเอ็มบีโอเนี่ย อืม
จ้าลูก
มาซอยอรุโนไทยครับ
จ้าลูก
อือหือ ข้าว แต่อยากกินเป็นก๋วยเตี๋ยวมากกว่า
พี่จูนกินอะไรวันเนี้ย
กินก๋วยเตี๋ยวคากิเหมือนเดิมครับ
คนรอ เป็นสวยจังนะ
อืม <laughs> อะไรนะ
สวยเป็นสวยจังนะ
แฟนสวยขอบคุณนะครับ
สวยมาก
<laughs>
เหมือนดาราเลยพี่ตูน
อืมเดี๋ยววันหลังพามาครับ
ใช่ไหม อืม
เดี๋ยวหลังพาเข้ามาเพิ่มคอลลาเจนด้วย
<laughs> พี่ตูนก็หล่อแฟนก็สวยอ่ะ
แหมชมชม
จริงๆ อืม
ปากหวานจริงๆเลย
เนี่ยดูสิ
นี่
บอกมาตามเมื่อวานนี้ก็มาแต่ว่าเมื่อวานเนี้ยหมูร้านหมูมันอยู่
เหรอครับ
ใช่
เสียดายไม่มีไส้วันนี้ทุกคน
ใช่ไม่มีไส้วันนี้
ไส้คือเด็ดมาก อุ้ยข้าวขาหมูก็น่ากินนะ
อื ม แล้วก็ ของคนเราทำอะไรลูก
ดูดิ
ข้าว
เราเป็นข้าวดีกว่า
พิเศษจานธรรมดาจาน
เปลี่ยนแล้ว
ของพี่ตูนเอาอะไรคะ
เปลี่ยนเป็นข้าวดีกว่าครับ
เป็นข้าวใช่ไหมลูก
อ่าเพราะว่าทางยังไม่เอาข้าวคากิ
ของพี่ตูนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นข้าวนี่เอาเป็นคากิหรือเนื้อหนังคะ
คากิครับผม
โอเคธรรมดา
จ้า
โอเค
ธรรมดาก็พอ แค่ธรรมดาก็กินไม่หมดแล้ว นี่ฮะแต่หนูเอาแบบข้าวไม่เยอะ ฉ่ำมากทุกคนดู ฉ่ำอะไรขนาดนี้
ธรรมดานี่เนื้อหนังใช่ไหมหนู
ยิ่งตรงเอ็นยิ่งอร่อยทุกคน จะบอกให้
อืมกินหมดเลยให้
เด็ดมากตรงเอ็นกรุบกรุบ
โอ้ยวันนั้นให้เอ็นไปนางมาเจอเอ็นพอดีให้นางไปยกมือไหว้ใหญ่เลยเดี๋ยวพวกหนูจะ
เหรอ เออ
บอกเพื่อนให้มา บอกมาทุกร้านพัทยาเนี่ยมา มาตามเพจพี่ตูนเลยว่าพี่ตูนไลฟ์สโบนั่นน่ะพี่ตูนชอบมากิน ว่างั้น
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่หลายคนที่ตามมากินเนาะ
ใช
ใคร่มาพัทยาต้องมาแวะนะ
ก็ขอบคุณ บอกพี่ตูนชอบกินคากิกับไส้อะไรบอกก็เข้าไปอยู่
อืม ฉ่ำไปอีกทุกคน
สั่งไปอีก
อืม
อืม
ข้าวขาหมู
เดี๋ยวของพี่ตูนเราก่อนนะ
ครับ
อันนี้ของพี่ผู้ชายโต๊ะคนเดียว
ไม่มีเมจิ
ยังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขียน แต่เพิ่งว่า
มันมีคากิแยก
มีอะไรมั่ง
ไม่เสร็จอีกยังไม่ยังมีอีกเหรอครับเนี่ย หรือมีแค่นี้ครับวันนี้
มีอ๋อวันนี้ทำน้อยวันอาทิตย์กลัวเพราะว่าอาทิตย์
อ๋อ
เพิ่งเปิดวันอาทิตย์แรก
แรกทุกทีเคย
อ๋อ
เพราะว่าทุกทุกวันอาทิตย์เคยหยุดใช่ไหม
จะหยุด ครับ
ตอนนี้ก็เราอยู่นี่เลยเราไม่ได้ไปอยู่ไหนก็เลยเอาแต่น้อยลงน้อยก่อนพี่ตูน
อืม ครับจ้า
ใช่ คนหล่อมาเยือนในวันนี้ดีนะคะ
อืม ได้เห็นแล้วโพสในเฟซอุ้ย
ให้น้องโพสต์ไง
เนี่ย เนี่ยโพสโพสจะดีจะได้แบบเออคนเห็นยั่ว
บอก อ่าบอกน้องว่าหนูโพสต์หน่อยลูกเพราะว่าลูกค้าเรายังไม่รู้ว่าเราขายวันอาทิตย์
อืม
อืมนางก็นางก็โพสต์ น้ำจ้ำๆใช่ไหมจานนี้ อืม
<laughs>
เป็นไง ได้มาอย่างก็ ดารา
อืม
ทำงานอะไรทำงานอยู่
งานกลางคืน โอ้ฉ่ำมากทุกคน อือหือ ของตูนเอาข้าวไม่เยอะ
ใช่
เราจะกินคากิครับนี่
เนี่ยพอไหมพอไหม
เอ๊ะพอแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวกินไม่หมด
พอใช่ไหมโอ้ยอยากได้ค่ะ
ฉ่ำๆไปเลยครับ จุ่มน้ำลงไปครับทุกคน โอ้โหยั่วมาก คอลลาเจนเน้นๆตอนตอนนี้ช่วงนี้ตูนเพิ่มน้ำหนักครับ เพราะว่าน้องแพรบอกให้ตูนเพิ่มน้ำหนัก ที่รักสั่งมา ก็ต้องเพิ่มน้ำหนัก
อืม
ต้องเลยต้องรีบกินอะไรที่มันแบบว่าเพิ่มน้ำหนักเร็วๆ <laughs> อย่างเช่นขาหมูคากิ
นะเพราะว่าพี่พี่
นะเพิ่มน้ำหนักไป
เปิดหมดไป
ตามคำสั่งแฟน
เออเก็บ
อืม
อืม เนี่ย สุดยอดเลยเนี่ย
อือ
อันเนี้ย
ไม่เอาไข่นะครับ
ครับผม
ไป
น้ำเยอะไหม
กิน อือหือมาแล้ว มาแล้ว ข้าวคากิ ซุปด้วย นี่ครับ พริกกระเทียม ส้ม
ไม่มีอ่ะ
สวัสดีจ้า ความพริกกระเทียมเลย ถั่วทอด ส้มนะ มาทุกคนมา กินข้าวขาหมู ข้าวขากิ เพิ่มน้ำหนัก อืม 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 ก็เทียบกับกระเทียมกับพริกนี่มันเข้ากันกับข้าวขาหมูมาก เข้ากันเข้ากันทุกคน พริกสองเม็ดเลย กระเทียมหนึ่งเม็ด ร้านนี้ไม่เคยผิดหวัง เลย คุ้มมาก เพิ่มน้ำหนักด่วน
อ้าวหนูทำของอยู่นะเมื่อเช้าเนี้ย ขายต่อไปนี้วันอาทิตย์ก็ขายนะคะ ให้น้องสาวโพสต์แล้วนะไงพอขายแล้วพี่ตูนก็มากินเลย ช้อนไม่เอาเนี่ย น้ำส้มไม่เอา ใช่ไหมคะ จ้าโอ้โหเหรียญกำลังไม่มีเหรียญเลย จ้า
สั่นมาก ใส่น้ำส้มไปเยอะแก้เลี่ยนทุกคน แต่นี่ไม่ได้หวานมากนะ พอดี อืม
อ๋อ ใส่ใจ
อืม พอสนุกสนุกกันทุกคลิปนะครับ
อืม
มันอร่อยอ่ะกรอบๆไม่ขม คะน้าอ่อน โอ้ออเดอร์เพียบเลยขายไม่หยุดเลยนะ
เออใช่ ไม่ได้วันไหนพี่ตูนมาก็ต้องขายไม่หยุด
นึกว่าเปิดวันอาทิตย์ด้วยก็ดีแล้ว
ใช่ ได้ลูกว่าตอนนั้นไม่มีขาย ได้เลยลูกไม่กลัวขอได้
ชื่นใจ เติมคอลลาเจนเข้าร่างกาย
ไปกรุงเทพนะเนี่ยพี่ตูนไปกรุงเทพสิบถุง
ไปแล้วครับ จ้า โอ้ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
โอเดคนออเดอร์ข้าวกรุงเทพนะสิบถุงแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวสอง
สวัสดีครับ ดีครับดีดีขายเฮงๆรวยๆครับ